สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกแล้วนะคะ ตอนนี้แปลงร่างเป็นเอสกิโม คือตอนแรกทุกคนคิดว่าแบบสบายๆชิลแต่เอาความจริงอะหนาวมากเลยหนาวกว่าที่คิดนะคะแล้วเขาก็มีเสื้อให้ที่ให้มาตอนแรกว่าจะไม่ใส่ก็คือเอามาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ไกด์จะพาเราไปขึ้นเคเบิล ส่วนใครที่คิดว่ามาแล้วรู้สึกว่าอุปกรณ์กันหนาวไม่พอก็มีคนมาขายเต็มเลยนะคะ ไม่ได้แพงมากราคารับได้ 20-30 หยวนอะไรแบบเนี้ยจะบอกว่าข้างนอกเมื่อกี้เราเห็นวิวภูเขาอ่ะ คือยิ่งใหญ่อลังการนะ แต่ตอนนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ เห็นไหมทุกคนยอดเขานั้นเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ ตื่นเต้น <laughs> เฮ้ยทุกคนมันมีความแกว่งแบบแกว่งแรงอยู่อ่ะ เคเบิลแบบน่ากลัวนิดนึง เข้ามาถึงตรงนี้แล้วค่ะทุกคน นี่นะคะเราอยู่ที่ 4,506 นะคะ นี่คือบรรยากาศ คนเยอะมาก คนไทยก็เยอะนะคะ เหนื่อยรู้สึกเหนื่อยมากใจเต้นตุบๆเดี๋ยว เหนื่อยดีกว่า หมวกก็ไม่เป็นใจเลยค่ะ โอเคค่ะจะบอกทุกคนว่าหลังจากที่ลง cable car มาเมื่อกี้นะคะ เราก็ออกมาจาก cable car แล้วก็ขึ้นรถบัสต่อมานะคะ จะเป็นรถบัสสีเขียวๆเพื่อมาที่ Blue Moon Lake นั่นเองนะคะ ก็จะมาจอดอยู่ตรงนี้นะ ก็จะนั่งรถบัสมาลงตรงนี้นะคะทุกคน พอดีเมื่อกี้ลูกเกดหลับมายาวตลอดทางเลยง่วงมาก ลงมา ก็จะมาซื้อตั๋วตรงนี้ ถ้าเกิดใครมีตั๋วแล้วก็สามารถไปได้แต่ทีเนี้ย ระยะทางมันค่อนข้างไกล เขาก็แนะนำว่าเราอะเช่ารถกอล์ฟเพื่อไปตามสถานที่จุดต่างๆ เนาะ นี่นะคะ คือที่นี่มันมีจุดให้เข้าชมหลายที่นะ แต่ละสีก็คือเป็นแต่ละที่นะคะ อันนี้ไกด์เขามาจัดการให้เรา คนขับรถแหละ อย่าเรียกว่าไกด์เลย เป็นคนขับรถที่มาช่วยดูแลนะคะ ตอนนี้เรามานั่งรอรถกอล์ฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรถกอล์ฟกัน ไปไปไปโจโจโจ พอไหม 六个人六个人不够了 ตอนนี้กำลังจะนั่งรถกอล์ฟนะคะ เข้าไปที่ Blue Lake
โอ้ น่าชา
ลมเย็นเวอร์
ฉันจะลงไปถ่ายกับก้อนอันนี้ เนี่ย เดินไม่ไหว
ถึงจุดแรกนะคะทุกคน คนเยอะมาก แล้วก็มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งเยอะมากเลย ไม่หนาวหรอเจ้าสาวดูสิ
บอกเขาไปว่าเราไม่หนาว
เจ้าสาว
นี่
แล้วก็ข้างหลังตรงนั้นมีเบื้องหลังเป็นยอดเขาที่เราไปมานั่นเองนะคะที่ฉันคือ
เขาบอกว่าเราอ่ะควรต้องเอามือลงไปจุ่มในน้ำ3 รอบ
แล้ว
รอบแรกก็คือการเงิน
เออ
รอบที่สองคือการงานรอบที่สามคือความรัก
เออ เออแปลไทยให้นะคะ บอกว่าไม่รู้ว่าที่ฟังมาเนี่ยเขาคิดขึ้นมาเองหรือว่าเขาไปได้ยินจากที่อื่น
ใช่
อันนี้คือ <laughs> ต่างชาติ
คือแบบว่า
เฮ้ยวิวดี หินตรงนี้มันสวยตรงไหนไม่มีน้ำเลยนะ
เนี่ยจะเอาวิวนั้น
วิวดีมากเลยค่ะทุกคน ข้างหลังตรงนี้ก็คือเป็นต้นใบไม้เปลี่ยนสีนะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ข้างล่างกันแล้วนะคะ อากาศไม่เย็นมากเท่าไหร่ แล้วก็นี่นะคะข้างหลังของเราเป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็มีวิวภูเขาที่เราไปดูเมื่อกี้ คือตรงนี้เราก็คือจะขึ้นเป็นรถกอล์ฟนะคะ แล้วก็จอดมาเป็นจุดๆใครอยากใช้เวลาตรงไหนก็ใช้ได้เต็มที่เลย แล้วพอเราเสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถกอล์ฟกลับไปจุดต่อไป ทั้งหมดมี 3 จุดค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราขอไปตามหาจามรีกันก่อนไฮไลท์ของเราไปค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปเดินตามหาจามรีกันตรงนี้ก็คือสามารถมาเขียนการ์ดอวยพรได้นะคะ คนเยอะมากจามรีอยู่ไหนไม่รู้อ๋ออยู่ตรงนู้นตรงนู้นไปค่ะ คือเป้าหมายของเราคือการได้ขึ้นไปขี่จามรีแล้วก็ถ่ายรูปกับจามรีนะคะ เราเจอจามรีแล้วค่ะเขาคิดถ่ายรูปคนละ50หยวนนะคะ เดี๋ยวต่อไปตาเราแล้วค่ะ
Two, three.
เราจอดลงมาแล้วค่ะตรงนี้น้ำทะเลสีน้ำทะเลไหมแม่น้ำ น้ำตกอะไรไม่รู้ น้ำฟ้ามากเลยค่ะทุกคนสมกับการที่เป็น Blue Moon Valley นะคะ สีฟ้าน้ำทะเลจากพระจันทร์ เชิญดูวิว ก็เที่ยวแต่ละจุดคือเขาก็เหมือนบังคับอยู่แล้วนะคะ ว่าลงรถตรงนี้ต้องไปขึ้นรถอีกทีตรงไหน ทุกจุดจะตรวจบัตรหมดเลยนะคะ เก็บบัตรให้ดี แล้วก็นี่เขามาส่งเรา เดี๋ยวเรากลับไปทางเดิม นี่ไม่ไหวแล้วค่ะหิวมากเลยทุกคน นี่ซื้อขนมมากิน โอวัลตินยำโร แต่ว่าไม่มีรสชาติความเป็นโอวัลตินเลยนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันแล้วก็ ไปดูการแสดง แล้วก็เป็นอันว่าจบ ของที่นี่นะคะ เจอเกอเกอไม่รู้อ่ะ แล้วก็นี่อีเกอร์อันนี้อีเกอร์要辣椒เนี่ย一点一点点一点อร่อยไหม อันนี้มีใส่แบบพริกด้วย อันนี้คือออกมานะคะ ก่อนไปจุดขึ้นบัส เราก็แวะหาอะไรรองท้องนิดนึง อร่อยนะ ใส่พริกแล้วดี แซ่บๆหม่าล่า ถามว่าที่นี่เหมาะกับสูงวัยไหมคะ
ไม่อะค่ะ เหนื่อยเหลือเกินค่ะ
<laughs> สูงวัยสาวว่าบอกว่าเดินไม่ค่อยจะไหวแล้วจ้า เดินเยอะนะคะทุกคน ถือว่าเดินค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพื้นที่อุทยานเขาค่อนข้างกว้างใหญ่ นี่ขนาดเขามีทุก รถแบบว่าให้ทุกบริการทุกจุดแล้วนะ แต่ว่ามันก็ต้องเดินอยู่ดีสำหรับใครที่มานะคะ ถ้าแบบเอ้ยปกติเราจะติดต่อกับไกด์หรือคนขับรถยังไงก็คือใช้ WeChat เลยนะคะ WeChat อย่างเดียวเท่านั้น แล้วใน WeChat ก็ มันเขาพิมพ์จีนมาเราพิมพ์ไทยแล้วว่าในแอปมันแปลให้เองเลย ก็มันแปลจะไม่ตรงมาก แต่ว่ามันก็เข้าใจได้อยู่นะคะ ไม่ได้ยากมาก สามารถ ไปได้อยู่แล้วเขาก็จะมีรูปส่งมาว่า มายืนรอจุดนี้นะ
终点站3号停车场到了，
มา จุดนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็มีรูปทำไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ
请各位游客带好自己的随身物品，
ไม่ยากมาก
按顺序。
นี่นะคะเป็นอาหารกลางวันที่รวมอยู่ในเซตทัวร์ของเรานะคะ คือทั้งหมดมันจะมีแค่กระดูกไก่มีผักมีเต้าหู้อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งทุกอย่างสามารถเติมได้หมดเลยนะคะ ไม่อั้นแต่ว่าไก่มันจะค่อนข้างเป็นกระดูกนิดนึง สภาพมันก็จะเป็น feel แบบโรงอาหารอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะงั้นโชว์กระดูกไก่ให้ดูหน่อยเนี่ยแต่ไก่เขาเยอะนะ แต่มีแต่กระดูก คือนี่จะพูดรีบเพราะว่าต้องทำเวลาเดี๋ยวต้องไปบ่ายโมงต้องออกไปดูโชว์นะคะ ก็กินกับน้ำซุปกับเต้าหู้แล้วก็ผักก็อร่อยอยู่แล้วเขาเอาเห็ดมาให้ชิม มีป้าไข่และเห็ดอยู่นะคะกระปุกละ25 หยวน อร่อยเอามาคลุกข้าวกับน้ำซุปดี เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์กันเขาเรียกว่าเป็น Impression ลี่เจียงเหมือนเป็นแบบการแสดงของชนเผ่าท้องถิ่นของเขาที่นี่นะคะเขามีหมวกให้ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะนั่งกลางแจ้งแดดจะร้อนนะคะ ใครที่ ก็สามารถเอาหมวกได้ ว้าว
เนี่ยว่างอยู่สอง
อยากนั่งหน้าพูดแล้วข้างหลังเป็น background เป็นนี่นะคะ ตอนนี้นะคะลูกเกดก็มานั่งอยู่ที่การแสดง Impression ลี่เจียงซึ่งเป็นหนึ่งในการแสดงที่สุดอลังการของประเทศจีนแล้วคือใครมาที่จีนมาลี่เจียงแล้วคือต้องห้ามพลาดดูโชว์นี้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าโชว์นี้เนี่ยเขาใช้นักแสดงกว่า 600 คนกันเลยทีเดียว ก็คือจะเป็น ชนเผ่าต่างๆที่อยู่รอบเมืองลี่เจียงนี้นะคะเขาก็จะมาแสดงเหมือนเป็นวัฒนธรรมการแสดงเต้นรำนะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวของวัฒนธรรมของเขาเดี๋ยวรอดูนะคะ อีก 4 นาทีโชว์จะเริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ลูกเกดดูเนี่ยเป็นรอบ บ่ายโมง 20 นะคะ เริ่มแล้วค่ะ เห็นไหม เมื่อกี้เขาออกมาเขาเหมือนมีการไหว้ ภูเขาก่อนด้วยนะคะพนัก
大家安全。别上面的所有人员，这远方的朋友打招呼。
ไปแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากอะตื่นเต้น เขาบอกว่านี่เป็นการแสดงที่อยู่สูงที่สุดในโลกด้วยนะคะ นี่มันกองทัพ gladiator หรือเปล่า นักแสดงเก่งมากนะคะ วิ่งกันแบบว่าไปไปมามาขึ้นขึ้นลงลง อันนี้ขนลุกค่ะ นี่เขาขี่ม้ารอบๆนะคะ ทุกคนค่ะความมหัศจรรย์ของโชว์นี้ก็คือเขาไม่ได้ใช้ไมโครโฟนเลยอะแล้วเสียงมันเหมือนแบบด้วยความอยู่เป็นภูเขาเสียงมันก้องมากแล้วคือเขาร้องอยู่แบบบนสุดอย่างนั้นแล้วคือเราก็สามารถได้ยินเสียงเขาร้องอย่างชัดมากเดี๋ยวให้ดูนะคะว่านี่คือเสียงสดๆของแบบของนักแสดงทุกคนนะ ชอบความที่มันแบบมันก้องมากเลยอะ จบแล้ว จบแล้วค่ะการแสดงเขาทำดีนะคะ แต่แอบคิดว่ามันนานไปนิดนึงทั้งหมดประมาณ1 ชั่วโมง เรานั่งอยู่ด้วยความทั้งแดดทั้งลมเนาะประทับใจนะ แนะนำว่าถ้าใครมาดูอะค่ะ ให้อ่านซับไตเติลภาษาอังกฤษนะ เราจะได้เข้าใจเขามากขึ้นว่าเขาทำอะไรอยู่ เราจะได้แบบมีความอินกับเขาอะไรอย่างนี้นะคะ แค่ค่ะวันนี้เราจบทริปภูเขาหิมะเท่านี้ แล้วเดี๋ยวอาจจะกลับที่พักแล้วก็ ไปเดินเล่นในเมืองเก่าค่ะไป
一个机会。